อันนี้น่าสิเป็นอันของเก่าแก่ค่ะ ใส่ตู้ไว้อย่างดีมีคำวิลาวักอย่างดี อืมจานสองใบ อืมเป็นเครื่องแก้ว นี่แต่ถูกๆบ่แพงเด้อ ของเก่าแก่ มันมีตู้สิไว้อะอยู่บ้านก็ได้ ชุดนี้
Ska ta kort på
อืม
hela fynderna.
นี่แนวใด ได้แนวห้อย ดอกไม้ครับอันนี้เด้
Det är fin då.
นี่เฮ็ดจากอันนี้แม่ สมเฮ็ดจากเขาสัตว์แม่นไหมคอนกวาง ถึกๆนึงในห้าสิบบาท อันนี้หมอไม่ไหม้เยอะ มีฝาปิดไว้ไป อันนั้นไม่ยังดูบ่นั่นนะพญายฝรั่งถืออยู่นั่น แล้วห้อยดอกไม้ไปใส่ดอกไม้อยู่ระเบียงไหม ใส่รถร้อนตะบาดนี่เอา ได้ได้บ่ เออได้อยู่
Det som tar emot.
Om det går inte vi kan ha bakom kanske.
Ja, det går.
อืม เออ
Jag tror det går i alla fall.
งามซื่อๆบ่มีประโยชน์เว้ยรถอันนี้ ได้ได้อยู่
Men det här kanske är trångt.
อ่ะ Kanske det funkar. Ja.
Det går.
Mm. Men eh, kan man inte, åh, den är glas. Ja.
Nej, det går inte där uppe.
Lägga här den här. Så. Mm.
Det får jag nog ta in i bilen. Den här.
Ta din eh,
Ja, plånboken.
mm,
Nej, lägg inte jag lägger den.
det. Mm. Okej.
När du stänger den här, då stänger du här.
Aha, ah.
Så annars är det jättetungt.
De går ner själv.
Ja.
เออ จุ้ม